สวัสดีแลงวันอาทิตย์จ้าพี่น้องยายเอ๋กำลังว่าสิย่างปลาดุกหรือว่าปิ้งปลาดุกนี่ล่ะจ้าพี่น้องยายเอ๋เอียบเกียร์เรียบร้อยแล้ว วันนี้ยายเอ๋ก็สิมาทำการ ย่างหรือว่าปิ้งจ้ามื้อนี้สิปิ้งปลาดุกกินกับข้าวแลงจ้าแล้วก็มีแกงปลาดุกใส่วุ้นเส้นนำจ้าพี่น้อง ปิ้งปลาดุกยายเอ๋ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องสุกแล้ว แล้วยายเอ๋ เตรียมใส่จานไว้พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า หลังจากที่ปิ้งปลาเฮาสุกแล้วเนาะพี่น้องยายเอ๋ก็สิมา เฮ็ด แกงปลาจ้ะแกงปลาดุกใส่วุ้นเส้นจ้ะพี่น้องยายเอ๋ก็สิใส่เครื่องที่ตำไว้ก็สิมี ตะไคร้มีกระเทียมแล้วก็มีพริกจ้ะ น้ำเดือดแล้วจ้าเดี๋ยวยายเอ๋ใส่ปลาเด้อจ้ะพี่น้อง หม้อเดือดแล้วจ้าเดี๋ยวยายเอ๋ก็ใส่เกลือจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า ยายเอ๋ก็สิใส่วุ้นเส้นจ้ะพี่น้อง หม้อก็เดือดอีกแล้วจ้าพี่น้องยายเอ๋ก็ซิมเบิ่งแล้วรสชาติก็โอเคแล้วจ้าเดี๋ยวยายเอ๋สิมาใส่ผักจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ก็สิใส่ผักอีตู่เนาะจ้าหรือว่าแมงลักแล้วก็ใบบักกูด แล้วก็ผักหอมจ้ะพี่น้อง กลิ่นหอมบักคักเลยจ้ะพี่น้อง แกงปลาดุกใส่วุ้นเส้นของยายเอ๋ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวยายเอ๋ก็สิตักเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องกับข้าวแลงยายเอ๋ก็พร้อมเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้จะเป็นแจ่วพริกผงจ้ะพี่น้องยายเอ๋เฮ็ดเมื่อกี้จ้าอันนี้ก็เป็นปิ้งปลาเนาะจ้ะเนาะส่วนอันนี้ก็เป็นแกงวุ้นเส้นใส่ปลาดุกจ้ะ กับข้าวลาวๆอาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินข้าวแลงกับยายเอ๋จ้า จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า